โอ้ my god zombie บุก
โอ้ my god
ทำยังไงดีล่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาอยู่กับจุ่นใน map Zombie Tower Defense ซึ่งแบบนี้นะคะก็จะต้องเอาชีวิตรอดจากฝูง zombie ที่บุกเข้ามาในฐาน และหน้าที่ของเราก็คือ ปกป้องฐานของเราจากฝูง zombie ที่บุกเข้ามานะครับโอ้ยมันพยายามจะบุกเข้ามาโอ้ยใครถีบฉันลงมาเนี่ย
โจรเป็นไรหรือเปล่าครับ
ไอ้ยา พวกมันบุกเข้ามาแล้วรั้วพังแล้วเต่าเอ้มาหาอะไรมากัน zombie เอาไว้ ไอ้หนูปืนเอ็งมันไม่แรงมาซื้อกับลุงสิ อู้ปืนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่มันต้องใช้ทองอะครับไหนและตะลุงหลังคอมนี่ขายอะไรโอ้นี่ไงนี่ไง ก็จะมีพวกรั้วครับท่านผู้ชมนี่ซื้อมาสองเลยอันนี้เราก็จะเอารั้วมาป้องกันพวกผี zombie บุกเข้ามานะครับ
อ๋อก็ต้องคอยซ่อมรั้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วนั่นไง
โอ้
zombie บุกเข้ามาแล้วเดี๋ยวก่อน
โอ้รั้วเป็นรูแล้วคุณโจร
นี่ปิดเรียบร้อยแล้วโอ
โอ้
ย
แล้วมันจะมาจากทางไหนบ้างอะครับ
ดูดิ พวก zombie มันก็จะมาทุกทิศทางอะนะเพื่อมาปลุกฐานทัพของเรา
คุณโจร มันคานมันมี zombie คานรูอะครับ
โอ้ my god ตอนนี้มันพังรูเข้ามาแล้วครับเราต้องหาซื้อรั้วแล้วมาปิดกั้นไม่ให้มันมีรูนะโอเคเดี๋ยวฉันนี่จะไปคอยสังเกตการอยู่ข้างบนนะส่วนนี้ก็คือปืนใหญ่นะครับในแต่ละจุดนะคะก็จะมีปืนใหญ่นะครับเอาไว้คอยยิง zombie และทุกครั้งที่ปืนใหญ่ยิง zombie นะครับมันก็จะ drop ทองและเราก็เก็บทองมาซื้อของครับผมโอ้โหอันนี้ก็คือ wave ที่5แล้วพวก zombie มี zombie โครงกระดูกด้วยครับท่านผู้ชมนี่แน่นี่แน่มันพยายามจะพังรั้วเข้ามาแล้วเต่าเอ๊ช่วยยิงหน่อย ยิงเลย
โอ้โจรสวัสดีครับ
เฮ้ยเอ๊ะออกไปข้างนอกได้ยังไงนี่แน่นี่แน่ปิ้ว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  โอเคงั้นเราไปดูด้านอื่นมั่งดีกว่าโอ้ my god ดูดิครับท่านผู้ชมด้านนี้ zombie ก็บุกเข้ามาครับ ไม่น่ายิงมันเลย
รูอีกแล้วโอ้มันกัดผม
เต่าอี้แกกันไว้นะเดี๋ยวฉันจะลงไปช่วย
ซ่อมรั้วหน่อยครับ
เดี๋ยวถอยไป เฮ้ยฉันจะวางประตูแต่วางไม่ได้อะลองดูดิ เฮ้ย zombie มันยิงฉันได้ด้วยอะเต่าอี้แกระวังนะ
โอ้มันโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไงดีเดี๋ยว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 ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยฉันกำลังตาย มันยิงเข้ามามันจะบุกเข้ามาแล้วเต่าอี้โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉันกำลังจะเอารั้วไปซ่อมอุดรู นี่อีกรูนึงอึ๊บเรียบร้อยนี่ต้องวางรั้วหนามไว้ตรงนี้กันมันเข้ามาอันนี้ก็เวฟ9แล้วครับโอ้โห มีโล่ด้วย โอ้ my god เต่าอี้
มีตัวมีโล่โอ้โห
ไม่น่ะนี่น่ะนี่น่ะ
ซื้อปืนใหม่ปืนใหม่ปืนใหม่
ต้องซื้อปืนใหม่แล้วล่ะเต่าอี้ เอ๊จะใช้ปืนอะไรดีโอเคงั้นเอาอันนี้ละ กัน
โอ้ยมันยิงรั้วเราใหญ่เลยคุณจูน
เดี๋ยวฉันกำลังไปเจ้าพวก zombie กินลูกกระสุนจุน เป็นไง
ผมเอาปืนมาผิดอ่ะปืนปลามันไม่มีประโยชน์เลย
ไม่ งั้นแกก็ไปซื้อปืนใหม่สิครับตอนนี้เวฟ12แล้วครับโอ้โห zombie ดูสิครับท่านผู้ชมมันมาเยอะมากๆเลย
ซื้อบาซูก้าได้ด้วยคุณจูน ต้องใช้บาซูก้าไอ้พวกนี้อุ้ยตายตาย
เอาอีกแกมาดูตรงนี้ดิมันพยายามเบียดลอดรูรั้วเล็กๆเข้ามา โอ้ my god ดูนู่นโอ้ my god ทำไงดีครับท่านผู้ชมมันมาเต็มไปหมดเลย สู้ตายครับ ไม่นะ
นะครับ
เต่าอี้มันมาทางนู้นเต็มไปหมดเลยแกดูนี่ดิโอ้เนี่ยมี zombie เล็กด้วยดูดิโอ้
ไหนครับ โอ้โห โอ้มีแรดด้วย
ไม่น่ายิงไป
นี่แน่ระเบิดบาซูก้านี่
ปัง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 โอ้ปัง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 
โอ้มันยิงมา โอ้คุณจูนตรงนู้น
ตรงไหน
บอสครับทางนี้ครับ
โอ้ my god เราเจอบอส
ตัวมันเริ่มเลย
โอ้ยฉันมองอะไรไม่เห็นนะมันมีตัวหนึ่งอะตรงเนี้ย
มันเป็นตัวขี้กลางหล่น
ตัวที่กล้าหลอดได้จะต้องใส่ให้นอนกินนี่แน่
โอ้ยจุดปืนไรอ่ะปืนฮอเหรอ
ใช่ปืนฮอแกปืนอะไรอะเอามาสลับกันได้ไหมมาเปลี่ยนกันบ้างดิ
ครับ
แล้วกระสุนน่ะ
ลองยิงได้เลยครับเผื่อมันยิงได้เลย
โอเค
กระสุนไม่มีหมดมันเป็นปืน บั๊ก
ไม่แน่ปัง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 อย่างนี้ก็สวยเด็ครับโอ้โห เจอปืนแบบของจุนโอ้ยมาทางโน้นเต็มเลยไก่
โอ้
zombie เต่าอี้มีไก่ zombie ด้วย โอ้ my god
โอ้ปืนคุณจุนมันดีดขึ้นฟ้ามากเลยครับ
ไม่แน่ไก่ zombie ตายนอนกินปิ้วปิ้วโอ้โห
ไปแล้ว
ตูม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 ต
โอ้กูระสุนสาดมั่วยิงไม่โดนเลยครับ
ม โอ้นี่ไงนี่ไง zombie บอสมันจะบุกเข้ามาเต่าเอ ฉันมองไม่เห็นมันนี่แน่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 ตาย โอ้ เฮ้ยมันมาเยอะเกินไปแต่ฉันไม่เห็นมันนะเต่าเอนี่ดูดิ เราจะชนะแล้วเต่าเอ
ไหนครับ
ยิงมันเร็วเข้าเนี่ยมันมาเป็นฝูงเลย
โอ้เว็บสุดท้ายเว็บสุดท้าย
เวสุดท้ายแล้วโอ้ ฉันตาย
คุณจุนจะ เอาคุณจูน
สู้เขาฉันดูแกอยู่ฉันเป็นวิญญาณ
จูนไม่น่าตายเลยอ่ะ
ฉันเป็นวิญญาณอาฆาตเจ้า zombie ให้ตาย
โอ้
จะชนะแล้ว
ยิงไปทีละเม็ด
30 30ฉันยิงเพลินมันเลยฆ่าฉัน ยิงทีละเม็ด สู้มันเลยฉันเป็นวิญญาณอยู่อ้าวเต่าอี
โอ้ มันฆ่าผม
ใครที่ชอบ zombie นะครับก็ลองมาเล่นแบบนี้ดูกันนะครับ
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ